ก็ ชื่อเรืองศักดิ์ อนุวัฒน์วิมลนะฮะ ปกติทำงานอยู่ในกรุงเทพ แต่ก็ มีหลายครั้งที่ออก on-site บางทีก็ คืองานผมส่วนมากจะเป็นลักษณะของการเก็บ วัตถุที่เป็นเหมือนประจักษ์พยานของเหตุการณ์ต่างๆจะมีเรื่องการเมืองบ้าง เรื่องสิ่งแวดล้อมบ้าง หลังๆมานี่จะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนมากเลย เพราะว่าจะเห็นได้ชัดว่ามันสร้างผลกระทบค่อนข้างใหญ่มากๆกับคนหลายคน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องสุขภาพ ตอนที่ ไปเก็บดินที่ฟุกุชิมะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้นะฮะ เพราะว่าพอหลังจากที่เก็บดินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มี curator ชื่อมาริวูเขาติดต่อมา แล้วเขาอยากให้ไปทำโปรเจกต์ที่ไต้หวัน เกี่ยวกับเรื่องสารพิษที่ไต้หวัน นั่นคือเป็น ตัวแรกเริ่มเลยของโปรเจกต์ Anthropocene ทีนี้ ตอนที่อยู่ไต้หวันเนี่ย มันมีประเด็นปัญหาอันหนึ่งคือ มันมีดินส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปนเปื้อนกัมมันตรังสี ชิ้นงานนั้นเลยไม่สามารถเอากลับมาเมืองไทยได้ ก็เลยมีการพูดคุยว่า จะสร้างใหม่ โดยเอาดินเฉพาะในของเมืองไทยเนี่ย สร้างขึ้นมาให้ได้ ประเด็นคือโชคดีมากที่เคยทำงานร่วมกับ Greenpeace ตอน ประเด็นเรื่องฝุ่น PM 2.5 เลยได้ไปพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ถือดีโอกาสเก็บดินไปด้วยในตัว เพราะว่ามันมีพื้นที่หลายพื้นที่ที่แบบค่อนข้างประหลาด มันมีถุงบิ๊กแบ็กหน้าตาประหลาดๆอยู่เยอะมากที่ถูกวางทิ้งไว้ หรือถูกวางฝากไว้ตามโรงงานต่างๆ แล้วแบบ ผมก็ค่อนข้างประหลาดใจว่าเขาวางฝากอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วดูหน้าตามันแบบมันเปิดโล่งอ่ะ มันปนเปื้อนกับสภาพ แถวนั้นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามันเกิดเป็นสารพิษอะไรขึ้นมาเนี่ย เพราะผมเคยมีประสบการณ์กับทางที่ไต้หวันเรียบร้อยแล้ว มันคือกรณีคล้ายๆกัน ที่เอ๋อเหรนก็เป็น ดินปนเปื้อนสารเคมีอยู่ในถุงบิ๊กแบ็ก หน้าตาแบบเดียวกัน รูปแบบเดียวกันเลย ก็ประมาณไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นสารพิษอะไรสักอย่าง ก็เลยเก็บมา ตอนนี้ไม่รู้นะ จนกระทั่งแบบมีคนไป clarify มันว่า น่าจะเป็นประหลอดตะกั่ว แล้วก็โลหะหนักต่างๆ มีอันหนึ่งที่เป็นกระสอบอยู่ปลายกระสอบใหญ่ๆเลย และเป็นผงสีดำหนักมากๆ อันนี้ใช้แม่เหล็กดูดได้ คือผงเหล็ก ที่น่าจะมาจากโรงงานเหล็ก เป็นแบบฝุ่นตอนช่วงที่เขาหลอมหรือตีสักอย่างเนี่ย แล้วมันฟุ้งขึ้นมาในอากาศ แล้วมันตกลงมากลายเป็นผงเหล็ก แล้วเขาก็เก็บไว้ ก็เลยไปเอามาได้ ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาทำเป็นชิ้นงานชิ้นนี้ ประกอบกับมีเพื่อนหลายคนที่เขาเห็นแล้วแบบ ก็เข้ามาสนับสนุนร่วมด้วย ก็ส่งดินจากที่ต่างๆมา แต่เราก็ต้อง clarify บางส่วนเหมือนกันว่า ดินที่เราไปเก็บมาเนี่ย มันมี ความหมายในเรื่องของสารพิษแบบไหนบ้าง ฉะเชิงเทราเนี่ยเอาจริงยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเพราะตามคลิปเนี่ย มันคือปนเปื้อนน่าจะเป็นกรดซัลฟูริก ส่วนล่าสุดที่ไปที่ลพบุรีมา อันนี้คือชัดเจนมาก แต่ไม่สามารถจะมาแสดงในงานชิ้นนี้ได้เพราะว่า มันเป็น สารระเหย ที่กลิ่นค่อนข้างรุนแรงมาก เลยคิดว่าน่าจะอันตรายต่อผู้ชม ค่อนข้างมากรวมถึงตัวเองด้วย โปรเจกต์นี้ ช่วงเริ่มต้นทำงานก็ป่วยแล้ว เลยรู้สึกแบบ นี่คือทำให้ชีวิตตัวเองสั้นลงเพื่อทำโปรเจกต์งานชิ้นนี้ แล้วไม่แน่ใจว่าคนจะ get message หรือเปล่า ว่าใต้พื้นดินที่ตัวเองเหยียบอยู่เนี่ยในแต่ละที่แต่ละที่เนี่ย เราไม่ทางรู้เลยว่ามันเคยมีอะไรอยู่บ้าง มีน้อง คนหนึ่งที่ทำงานกับทาง Greenpeace เนี่ย รู้สึกเขาจะชูประเด็นเรื่อง PRTR การ รู้ว่าการออกข้อกฎหมายเพื่อที่จะสามารถจะรับรู้ได้ว่าพื้นที่ที่ตัวเองกำลังซื้อเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือกำลังทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่เนี่ยพื้นที่นั้นๆเนี่ยเคยมีอะไรมาก่อนหน้านี้ เคยเป็นที่ทิ้งสารพิษ ทิ้งขยะหรือเป็นโรงบำบัดน้ำเสียหรือเป็นเรื่องนี้มาก่อนไหมหรืออะไรเนี้ยเพราะว่าของพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหน การที่คนเอาแค่ดินหรือหินมาถมลงไปเนี่ย มันก็ยังปนเปื้อนต่อได้อีก เรารู้ว่าสารพิษประกอบบางส่วนสามารถระเหยได้การสลายตัวมันคือระเหยได้ สารพิษบางตัวเป็นโลหะหนักก็จะปนเปื้อนกับลำธารน้ำต่างๆซึ่งแน่นอนก็เท่ากับว่าต้นไม้ที่เราปลูกยกอย่างเช่นต้นอะไรอะที่ คนชอบปลูกกันหูกระจง รากชอนชัยไปมันก็จะ ดูดเอาพวกสารพิษพวกนั้นขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเรากำลังปกคลุมอยู่ด้วยสารพิษพวกนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าที่ดินที่เรากำลังจะซื้อเนี่ย มันเคยมีอะไรมาก่อน มันน่าสนใจมากว่า ประเทศไทย เป็นที่ทิ้งสารพิษ มามากกว่าหรือ พอๆกับพื้นที่อื่นๆจะบอกจริงๆนะฮะว่า โปรเจกต์พวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกที่ ผมจำได้ว่าตอนที่ไป residency ที่คิตาคิวชูเนี่ย คิตาคิวชูเคยเป็นเมืองอุตสาหกรรมมาก่อนเป็นเมืองหลอมเหล็กเป็นเมืองที่ ทำอุตสาหกรรมเคมี คุณพ่อของ curator ซึ่งแกเสียไปแล้วเนี่ย ตัว curator เป็นคนบอกเองว่า เขาเห็นพ่อกลับบ้านเนี่ยแล้วมีเลือดออกจากจมูกเกือบทุกวัน แต่ตอนนี้คิตาคิวชูเป็นเมืองที่สะอาดมากๆของญี่ปุ่น ถ้านับแค่ค่า PM 2.5 นี่อยู่ที่ประมาณ 35 เพราะว่าเขารื้อโรงงานอุตสาหกรรมทิ้งหมดเลย แล้วก็ทำตรงนั้นเป็นมหาลัย แต่ก็มีคนบอกเหมือนกันนะว่ามีบางพื้นที่ของตรงมหาลัยนั้นน่ะห้ามเข้าไปเพราะมีสารพิษปนอยู่ ประเด็นแม้ทั้งญี่ปุ่นก็ยังจัดการเรื่องนี้ไม่ได้หรอก มันยากมากฮะเรื่องการบำบัดหรือการกำจัดสารพิษเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนว่าสารพิษพวกนั้นคืออะไรบ้าง ถ้าเป็นสารประกอบคาร์บอนไฮโดรเจน น่าจะจัดการได้ง่ายกว่าแต่ข้อเสียของมันคือ ความ flexible ของมันมันลื่นไหลมันสามารถจะละลายในน้ำละลายในดินได้ปนเปื้อนได้ง่ายมากกว่าโลหะหนัก เข้าใจว่านะฮะ แต่ถ้าเป็นพวก ปรอทอันนั้นก็ปนเปื้อนได้ง่ายเหมือนกันโอเคแต่ ประเด็นคือถ้าเรารู้แล้วเนี่ยการกำจัดมันใช้เงินสูงมากๆเลย มันเป็นคอสที่หนักมากๆแล้ว ความการกระจายการปนเปื้อนนั้นอยู่ที่เท่าไหร่ มันคือต้องมีการวัดตาม percentage ที่อยู่ในดิน แล้วตอนนี้มันสายเกินไปหรือยัง สมมุติว่า มีโครงการรื้อฟื้นสารพิษต่างๆจากจุดต่างๆเป็นหมู่บ้านไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าว่าคุณต้องรื้อหมู่บ้านเพื่อมาล้างสารพิษ โอ้โห ผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่สิ้นหวังมากๆเลย หรือถ้ามันอย่างตอนคริตี้เนี่ย ตอนนั้นมีนักวิชาการที่มาออกมาพูดบอกว่าก็แค่ล้าง ลำห้วยคริตี้สิ ขอโทษนะครับการล้างลำห้วยคริตี้คือการทำลายระบบนิเวศแล้ว ต่อให้มันปนเปื้อนสารพิษแต่ไม่ได้แปลว่าทั้งหมด จะสามารถเอามาขัดล้างแล้วก็เอากลับคืนใหม่ได้ ประเด็นคือเราจะสำนึกเรื่องนี้ได้ยังไงให้ไม่ทิ้งสารพิษตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลย อันนี้เป็นมาตรฐาน เบื้องต้นเลยเหมือนพูดง่ายๆคือทิ้งขยะ ให้ลงถัง และแยกประเภท อันนี้ง่ายๆเลย ยังทำกันไม่ได้เลย แล้วถ้าคุณเติบโตไปมีอำนาจกลายเป็นเจ้าของระบบอุตสาหกรรมต่างๆมันก็จะออกไปรูปแบบนี้คือคุณจะทิ้งสารพิษ เปรอะไปหมดจนกว่ามันจะก่อปัญหา ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าแคดเมียมโผล่มาได้ยังไง คงสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในประเทศนี้เลยนะ เราสิ้นหวังกับประเทศนี้ขนาดนั้นหรือเปล่า มันสามารถไปต่อได้ไหม ถ้าเรารู้ว่า เบื้อง ใต้พื้นดินของเรา มีปนเปื้อนอะไรบ้างเนี่ย เราจะคาดหวังกับ ลูกหลานของเราได้หรือเปล่า อนาคตและสุขภาพ งานชิ้นนี้เลยถูกสร้างขึ้นเป็นเชฟของพื้นที่ที่คิดว่าสะอาดที่สุดในโลก ที่คนหลายคนชอบไปเที่ยว ต่างประเทศ เช่น ภูเขาแอลป์สวิตเซอร์แลนด์ หรือโลโฟเทน หรือพื้นที่ต่างๆ แต่ทั้งหมดประกอบด้วยดินสารพิษของประเทศไทย คือผมชอบความ sarcastic รูปแบบนี้ คือมัน ควรจะสวย และสยองขวัญในเวลาเดียวกัน เพราะเรากำลังอยู่ในประเทศที่สวยและสยองขวัญ